เซตเครื่องประดับของเราจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนดี อ๋อ เรามีนี่ไง กระเป๋า DIY เดี๋ยวเราจะเอาเซตเครื่องประดับของเรานะคะ เก็บไว้ในนี้เลย ทั้งสร้อย กำไลข้อมือ ต่างหู และก็แหวน ปิดซิปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกระเป๋า DIY กันนะคะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาดูการทำกระเป๋า DIY เป็นของเล่นที่เราได้มานะคะ เป็นการทำกระเป๋า DIY ง่ายๆ เหมือนจิ๊กซอว์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในนั้นเราจะมีอะไรบ้าง เราเทออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ที่เรามีก็จะเป็นตัวจิ๊กซอว์1ซอง แล้วก็มีอีกซองใหญ่1ซองค่ะ แล้วเราก็มีเป็นเหมือนตัวน็อตนะคะ มีสีดำ แล้วก็มีสีขาว แล้วก็มีตัวกระเป๋าที่เป็นไส้ข้างใน แล้วก็สายหูหิ้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคู่มือในการทำนั่นเอง นี่ค่ะ คู่มือก็จะบอกไว้นะคะว่ามีของอะไรบ้าง จิ๊กซอว์จะมีตัวเลขบอกด้วย นี่มี 1 2 4 5 กระเป๋ามีหลายสีมากเลยค่ะ ที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูล้วน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีไหมคะ เริ่มจากแยกตัวจิ๊กซอว์ก่อน นี่นะคะ เราจะแยกทั้งหมดเลย เทออกมาให้หมดเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราแยกเป็นเลข 1 2 4 5 แล้ว ต่อไปเราจะมาแกะตัวน็อตที่ใช้ประกอบกระเป๋ากันนะคะ ดึงออกมาเลยค่ะทุกคน ดึงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะแยกไว้ทางนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแถวแรกนั้นมันมีเลขอะไรบ้างที่ให้เราต่อนะคะ ก็จะเป็น 5 แล้วก็หยิบมาเลยนะคะ เลข 5 นี่ก็คือจิ๊กซอว์ส่วนที่ 5 แล้วก็ 2 4 2 4 2 4 นะคะทุกคน เราก็จะหยิบไล่ตามลำดับเลย แอบงงนิดนึงนะคะ นี่ค่ะก็คือหงายด้านเลขขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะมีตัวดาวที่ช่วยกด วิธีกดนะคะก็ง่ายมากเลย ตัวที่เป็นห่วงกลมๆกับตัวหลุมกลมๆนะคะ แล้วเราก็นำตูดดาวกดเข้าไป นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ กดแบบนี้เลย เป็นไงคะ ง่ายมากๆ นี่นะคะ แล้วเราก็จะทำไล่ไปตามลำดับเลย 2 4 2 4 นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันแบบเร็วๆเลยนะคะ ชิ้นสุดท้ายของแถวแรกค่ะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปเลย เรียบร้อย ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเร่งทำแถวที่2ไปถึงชิ้นสุดท้ายกันเลย เรียบร้อยค่ะทุกคน ชิ้นสุดท้ายของเราเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ได้ทรงกระเป๋าแล้วนะคะ แต่ยังไม่เสร็จเพียงเท่านี้ เรายังต้องมาประกอบให้เป็นตัวกระเป๋าด้วยนะคะ ก็คือตามนี้เลย แถบๆข้างๆ ให้เพื่อนๆพับขึ้นมา แล้วก็พับลงตรงนี้แล้วต่อตามรอยตรงนี้นะคะ นี่มันจะประกอบกันได้พอดี ทั้งสองข้างเลยนะคะทุกคน เรียบร้อยค่ะ ทำเสร็จเป็นหนึ่งข้างแล้ว เราก็จะทำแบบเดิมอย่างนี้กับอีกข้างหนึ่งเลยนะคะทุกคน เย้ เราได้เป็นทรงกระเป๋าแล้วนะคะ แต่ยังขาดอะไรอีกเยอะมากที่เราต้องทำ นั่นก็คือนำเอาไส้กระเป๋าข้างในมาใส่นะคะ เพื่อเราจะได้เก็บของของเราได้ แล้วก็มีซิปให้ปิดด้วย แล้วเราจะมีตัวน็อตนะคะ นี่เป็นน็อตสีขาว แล้วก็เป็นตัวปิด รูน็อตที่เป็นลายดอกไม้สีดำนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ เอาตัวน็อตสีขาวที่เรามีเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปในรูที่อยู่ข้างๆกระเป๋า และทะลุเข้าไปกับตัวกระเป๋าผ้าสีดำข้างในนะคะ กระเป๋าผ้าสีนั้นก็จะมีรูให้เราทะลุเข้าไปเหมือนกัน เมื่อทะลุแล้วนะคะ อย่างนี้ เราก็จะนำตัวน็อตที่เป็นลายดอกไม้สีดำนะคะ เข้ามาปิดตรงนี้ กดลงไปให้เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ เป็นอย่างนี้นะคะทุกคน ทีนี้เราก็จะมาทำไล่รอบกระเป๋าเลย ให้ครบทุกรู เผื่อใครยังงงอยู่ว่า เอ๊ะ มันใส่ยังไง เราจะทำให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ใส่เข้าไปในรูแบบนี้ แล้วก็ให้ทะลุกับตาข่ายผ้าข้างในที่เป็นรูเหมือนกัน อย่างนี้นะคะทุกคน และก็นำตัว ดอกไม้สีดำเข้ามาปิดตรงนี้ กดลงไปเล็กๆหนึ่งที่ เรียบร้อยค่ะ หวังว่าทุกคนจะไม่งงนะคะ เรามาทำต่อกันให้ครบดีกว่านะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกระเป๋าของเราตอนนี้ เหลือขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยก็คือการตกแต่ง เพื่อให้สวยงามที่สุดเราต้องตกแต่งเพชรให้รอบกระเป๋าของเราเลยนะคะจะได้ไม่เหมือนของใคร นี่ เรา ตัวเพชรที่เป็นเส้นยาวๆมาแปะรอบกระเป๋าแบบนี้ เก๋ไก๋ไม่เหมือนใครเลยค่ะ ว้าว เราแปะเพชรเสร็จแล้วยังเหลือใส่สายหูหิ้วนะคะ เดี๋ยวแปะเพชรที่สายหูหิ้วนิดนึง แล้วก็ร้อยเข้าไปเลย เย้ เราได้กระเป๋าที่ไม่เหมือนใครแล้ว น่ารักมากๆเลย สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ